ห็นหลายคนเนี่ยชอบเรื่องจีนมากใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการคัดเลือกนางสนมนะคะจ๋าเนี่ยได้มีโอกาสอ่านหนังสือเกี่ยวกับซูสีไทเฮานะคะ ก็ในหนังสือเนี่ยก็จะมีบันทึกเกี่ยวกับช่วงของแต่ละยุคในการหานางสนมนะคะ เขาจะคัดเลือกจากผู้หญิง 5,000 คนทั่วประเทศนะคะ โดยวัยเนี่ยจะมีตั้งแต่ 13 ถึง 15 ปีนะคะ ตามเกณฑ์ที่จะได้เข้าวังเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ฟันจะต้องเรียงกันสวยงาม เป็นระเบียบฟันไม่ยื่น ฟันไม่เหยินนะคะ ฟันไม่ยาว ฟันไม่สั้นไป ไม่อ้วนหรือไม่ผอมไปนะคะ ในเกณฑ์ตรงนี้จะคัดออก 1,000 คนค่ะ อีกวันต่อมานะคะ เขาจะทำการคัดจากดวงตา หู จมูก ปาก แขนขา เอว หลัง คอเนี่ยจะต้องยาวเรียวระหง ผิวจะต้องขาวนะคะ เล็บเหลืองไหม ตาเหลืองไหม ใครไม่ผ่านโดนคัดออกนะคะ หูขนาดได้รูปไหม หูกลางไปไหมเวลาพูดขานชื่อแซ่นามสกุลเนี่ย เสียงเหมือนผู้ชายหรือเปล่า ถ้าเสียงแมนเกินไปไม่ผ่านค่ะ พูดไม่ฉะฉาน พูดตะกุกตะกักไม่ผ่านนะคะ รอบ2เนี่ยคัดออกอีก 2,000 คนค่ะ รอบต่อมาเนี่ยเขาจะมีการวัดมือ วัดเท้ามีขนาดใหญ่ไปไหม ในสมัยก่อนนะคะ ก็มีความนิยมเกี่ยวกับเท้าเล็กนะคะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดี ยิ่งสวย รอบนี้ก็จะคัดออกอีก 1,000 คนค่ะ ต่อมาผู้หญิงพวกนี้ก็จะได้เข้าไปในวังแล้วนะคะ แต่ยังก่อนค่ะ ยังไม่ได้เป็นนางสนมนะคะ เขาจะต้องตรวจสอบในที่มิดชิดค่ะ เช่นดูหน้าอก หน้าอกเป็นดอกบัวตูมไหม สวยไหม ยานไปเล็กไปไม่ได้เข้านะคะ บางทีมัดผิวหนังเนี่ยแล้วดูว่ามีรอยย่นไหมด้วย แม้กระทั่งการตรวจภายในนะคะ ว่าเคยผ่านชายใดมาหรือเปล่า ยังเป็นสาวบริสุทธิ์อยู่ไหม เขาให้ผู้หญิงพวกนี้ไปวิ่งด้วยนะคะ วิ่งเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ดมเหงื่อค่ะ ถ้าคุณมีกลิ่นตัวที่เหม็น คุณโดนคัดออกแน่นอน คือเหงื่อคุณจะต้องไม่เหม็นนะคะ ที่แปลกไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ เขาได้ทำการเอานิ้วเนี่ยสอดเข้าไปในรูทวารด้วยนะคะ แล้วเอาออกมาดมค่ะ มีกลิ่นเหม็นคุณโดนคัดออกนะคะ ไม่ผ่านเข้ารอบค่ะ ตรงนี้จะคัดออกให้เหลือ 300 คนนะคะ แล้ว 300 คนเนี่ยตั้งแต่อยู่ในวังนะคะ ก็จะมีคนคอยติดตามและคอยเฝ้าดูตลอดค่ะ ดูพฤติกรรมต่างๆ ว่าคนเรียบร้อยไหม เป็นคนอ่อนหวาน เฉลียวฉลาดหรือเปล่า จุดนี้นะคะก็จะมีการคัดออกให้เหลือ 50 คนค่ะ แล้ว 50 คนเนี่ยก็จะได้เป็นพระสนมนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการคัดเลือกในราชวงศ์หมิงนะคะ